ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผมก็มาดูวิธีการขยายพันธุ์ง่ายๆนะครับผมขอพูดเอานะครับผมไม่มีใครถือกล้องให้การขยายพันธุ์ก็จะเกิดจากการเขี่ยเกสร เขี่ยเกสรพอเราได้ฝักมา หากฝักไม่โตมากแล้วก็ทิ้งเอาไว้ฝักเดียวก็พอมันจะได้สมบูรณ์ แล้วก็เราได้ เกสรที่เราเขี่ยที่เราต้องการดอกแบบไหนแล้วก็ผสมเข้าไป แล้วก็ได้มาปลูกแบบนี้นะเพาะแล้วก็มาปลูกก็ใช้เวลาหน่อย อันนี้ผมตัดไปเสียบแล้วนะรอยตัด อันนี้ก็ตัดไปเสียบแล้ว ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะ ตัวนี้ ไม่รู้นะจะไม่ได้ ตัวนี้เป็นสีขาว อันนี้ผมจะทำชั้นเดียวนะ ตอนนี้กำลังเน้นทำไม้ชั้นเดียวผสมไม้ชั้นเดียวขึ้น ก็ง่ายๆนะครับผมการผสมเกสรก็เราทำเป็นกันอยู่แล้วถูกต้องนะครับผมก็มีหลายคลิปหลายช่องที่ทำให้ดูว่าวิธีการเขี่ยเกสรเราทำกันแบบไหน ก็มีมันชมมานำเสนอนะ อันนี้จะเป็นรูโบนะรูโบ แต่ก็หาดี อันนี้จะเป็น เอกมงคล อันนี้ จะเป็น Yellow Pink นะ ก็ต้นนี่แหละประมาณนี้นะ ไม่ได้โตมากหรอก ตัวนี้จะเป็นกระหนกนะ อันนี้เป็นลายกระหนก กระหนกจะมีกิ่งหักนะ เคยตกโทษกิ่งหักแต่ก็แตกกิ่งเองแตกความเอง แล้วก็จะมี ไอเนี่ย คาร์เนชั่นนะ อันนี้คาร์เนชั่นทำใหม่นะปรับปรุงใหม่ให้ดอกมีสีชมพูที่หวานแหววขึ้น อันนี้จะเป็นเหลืองโกลเด้นชิกาด้านะ เป็นเหลืองโกลเด้นชิกาด้าต้นนี้ ก็ต้นประมาณนี้แหละนะ อันนี้จะเป็นมายายุริ มายายุริ อันนี้ก็ไม้ประมาณนี้นะ ไม่ได้โตอะไรมากมาย ก็ไม่ได้สวยอะไรมากมาย เพราะไม้ผมอาจจะค่อนข้างขี้เหร่ด้วย ก็5ต้นนี้420 บาทนะข้างในจะช่วยไม้5ต้นนี้ จะเอาไปปลูกที่บ้านนะ5ต้นนี้420 บาท ก็มี5ต้น5สี มีชั้นเดียว2มีดอกซ้อน4นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวตอนเย็นมาชำไม้กันแบบง่ายๆนะครับผมมาชำไม้ อันนี้ที่ กิ่งเพชรบรรณานะ อันนี้เพชรบรรณาแกะเรียกแบบนี้แหละนะ อันนี้กิ่งชำอันนี้ผมชำเดี๋ยวตอนเย็นมาดูกันชำไม้กันแล้วกันว่าชำกันแบบไหน โอเคครับผมขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณแล้วก็ เบาเรื่องแห้งบ่ <laughs> น่าจะเบาเรื่องแห้งอยู่เนาะ ก็ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกภาคด้วยทางภาคใต้ภาคเหนือภาคตะวันออกทางภาคกลาง ทางกรุงเทพมหานครนะครับผมทางอีสานด้วยอีสานมันจากของนั่นด้วยครับผมแล้วก็ทางภาคเหนือด้วยเด้อ <laughs> ไม่ได้ขายหรอกลูกเอ้ยไม่ได้กินหรอกข้าววันนี้ <laughs> ขนมไม่ได้กินโอเคขอบคุณครับผมขอบคุณ มันมาอ้อน <laughs> ไม่มีสิทธิ์ได้กินขนมลูก โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณสวัสดีครับ